เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 18 มีนาคม 2025 หัวข้อ พระเจ้าจอมโยธา ข้อพระคำหลัก อิสยาห์ บทที่ 47 ข้อที่ 4 4 พระผู้ไถ่ของพวกเรา พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพ ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล อ่านพระคัมภีร์ อิสยาห์ บทที่ 51 ข้อที่ 15 ถึง 16 15 เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้กวนทะเลให้คลื่นของมันคะนอง พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพ 16 และเราใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของเจ้า และซ่อนเจ้าไว้ในร่มมือของเรา เราตั้งฟ้าสวรรค์ และวางรากฐานแผ่นดินโลก และกล่าวกับซิโยนว่า เจ้าเป็นชนชาติของเรา ข้อความ ตามสดุดี บทที่ 24 ข้อที่ 7 ถึง 10 7 ประตูเมืองเอ๋ย จงยกหัวของเจ้าขึ้น บานประตูนิรันดร์เอ๋ย จงยกขึ้นเถิด เพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามา 8 กษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใด คือพระยาเวห์ ผู้ทรงเข้มแข็งและทรงอานุภาพ พระยาเวห์ผู้ทรงอานุภาพในสงคราม 9 ประตูเมืองเอ๋ยจงยกหัวของเจ้าขึ้น บานประตูนิรันดร์เอ๋ย จงยกขึ้นเถิด เพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามา 10 กษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใด คือพระยาเวห์จอมทัพ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ เสลา เนื้อหา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าจอมโยธา ทรงเป็นผู้บัญชาการกองทัพทั้งมวลในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลก แม้แต่ซาตานก็ยังกระทำการภายในขอบเขตที่พระองค์อนุญาต ดังที่เราเห็นในหนังสือโยบ พระเจ้าสามารถจัดการกับผีได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมารตัวเดียวในมาระโก บทที่ 1 ข้อที่ 23 ถึง 27 23 ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งที่ถูกผีโสโครกเข้าสิงปรากฏตัวในธรรมศาลา 24 มันร้องตะโกนว่า พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์จะมาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า 25 พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่า จงนิ่งเสีย และออกจากตัวเขา 26 ผีโสโครกจึงทำให้คนนั้นชักดิ้นชักงอและร้องเสียงดัง แล้วมันก็ออกจากตัวเขา 27 คนทั้งหลายก็ประหลาดใจถามกันว่า นี่มันอะไรกัน ต้องเป็นคำสอนใหม่ที่ประกอบด้วยสิทธิอำนาจแน่ๆ เขาสั่งได้แม้แต่ผีโสโครกและพวกมันก็ยอมเชื่อฟังเขา ผีเจ็ดตนในลูกา บทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึง 3 1 ในเวลาต่อมาพระองค์เสด็จผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ทรงประกาศและเผยแพร่ข่าวดีเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า สาวก12คนนั้นก็อยู่กับพระองค์ 2 พร้อมกับผู้หญิงบางคนที่ได้รับการรักษาให้พ้นจากวิญญาณชั่วและโรคภัยต่างๆ ได้แก่มารีที่เรียกกันว่าชาวมักดาลา คนที่มีผีเจ็ดตนออกจากตัว 3. โยอันนาภรรยาของคูซ่าซึ่งเป็นหัวหน้ากรมวังของเฮโรด สุสันนา และหญิงคนอื่นๆ อีกหลายคนที่เคยปรนนิบัติพระองค์และสาวกด้วยทรัพย์สิ่งของของพวกนาง หรือผีเป็นกองทัพในมาระโก บทที่ 5 ข้อที่ 3 ถึง 20 3 คนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพ ไม่มีใครสามารถล่ามเขาไว้ได้อีกแล้วแม้จะด้วยโซ่ตรวน 4. เพราะเคยล่ามโซ่ใส่ตรวนเขาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็หักโซ่และฟาดตรวนหลุดออก ไม่มีใครมีแรงพอจะทำให้เขาสงบได้ 5 เขาคลั่งร้องอื้ออึงและเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอตามอุโมงค์ฝังศพและบนภูเขาทั้งกลางคืนและกลางวัน 6 เมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์ 7 แล้วร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์ต้องการอะไรจากข้า ขอพระองค์สาบานในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ทรมานข้า 8 ที่พูดเช่นนี้เพราะพระองค์ตรัสกับมันว่า ไอ้ผีโสโครก จงออกมาจากคนนั้น 9 แล้วพระองค์ตรัสถามมันว่า เจ้าชื่ออะไร มันตอบว่า ข้าชื่อกองพล เพราะว่าพวกเรามีหลายตนด้วยกัน 10 มันจึงอ้อนวอนพระองค์อย่างมาก ที่จะไม่ให้ขับไล่พวกมันออกจากเขตแดนเมืองนั้น 11 ขณะนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ที่ไหล่เขาใกล้ๆนั้น 12 ผีเหล่านั้นก็อ้อนวอนพระองค์ว่า ขอส่งพวกเราเข้าไปในฝูงสุกร เพื่อให้พวกเราสิงในตัวพวกมัน 13 พระองค์ก็ทรงอนุญาต ผีโสโครกเหล่านั้นจึงออกไปสิงอยู่ในสุกร แล้วสุกรทั้งฝูงประมาณ 2,000 ตัวก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลและสำลักน้ำตาย 14 ส่วนพวกคนที่เลี้ยงสุกรนั้นต่างหนีไปและเล่าเรื่องนี้ทั้งในเมืองและนอกเมือง คนทั้งหลายก็ออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น 15 พวกเขามาหาพระเยซูและเห็นคนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิง นุ่งห่มผ้ามีสติสัมปชัญญะนั่งอยู่ที่นั่น พวกเขาจึงเกรงกลัว 16 แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องที่เกิดกับคนที่ถูกผีสิงและที่เกิดกับฝูงสุกร 17 คนทั้งหลายจึงพากันอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปเสียจากเขตเมืองของพวกเขา 18 ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จลงเรือ คนที่เคยถูกผีสิงอ้อนวอนขอติดตามพระองค์ไปด้วย 19 แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาต พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงไปหาพวกพ้องของท่านที่บ้าน แล้วบอกพวกเขาถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำแก่ท่านว่ามากเพียงไร และเล่าถึงพระเมตตาที่พระองค์ทรงสำแดงแก่ท่าน 20 คนนั้นจึงทูลลา แล้วเริ่มประกาศในแคว้นทศบุรี ถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงทำเพื่อเขา และคนทั้งหลายก็ประหลาดใจ หากมีพลังมารตัวใดเข้ามาขัดขวางชีวิตของท่าน ปีศาจเหล่านั้นจะต้องอับอายขายหน้าในนามของพระเยซู ผมเคยพูดว่าพระเจ้าจอมโยธาไม่เคยแพ้การต่อสู้ แต่เมื่อไม่นานนี้ พระองค์ทรงตักเตือนผมว่า ลูกเอ๋ย เราเลือกที่จะแพ้การต่อสู้เพื่อชนะสงครามได้ เราไม่มีวันแพ้สงครามได้ บางครั้ง พระเจ้าจอมโยธาทรงเลือกที่จะแพ้การต่อสู้ด้วยพระปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เพราะมีสงครามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นที่ต้องชนะ ตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงอนุญาตให้ซาตานสัมผัสทรัพย์สมบัติและสุขภาพของโยบ เพราะพระองค์ต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศของพลังอำนาจของพระองค์ ในอีกตัวอย่างหนึ่ง นักมายากลของฟาโรห์ทำสิ่งเดียวกับที่โมเสสและอาโรนทำเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับฟาโรห์ครั้งแรก อย่างไรก็ตาม มันถึงจุดที่พวกเขาหวาดกลัวและประกาศว่า นี่คือพระหัตถ์ของพระเจ้า อพยพ บทที่ 8 ข้อที่ 19 19 พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาจึงทูลฟาโรห์ว่า นี่เป็นกิจการของพระเจ้า แต่ฟาโรห์มีพระทัยกระด้าง ไม่ยอมฟังพวกเขา จริงดังที่พระยาเวตรัสไว้แล้ว พระเจ้าทรงอนุญาตให้ฟาโรห์ยังคงดื้อรั้นเพื่อที่พระองค์จะได้เปิดเผยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ โรม บทที่ 9 ข้อที่ 17 17 เพราะมีข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวแก่ฟาโรห์ว่า เพราะเหตุนี้เองเราจึงได้ตั้งเจ้าขึ้น เพื่อเราจะสำแดงฤทธานุภาพของเราให้ปรากฏทางตัวเจ้า และเพื่อให้นามของเราประกาศไปทั่วโลก ในขณะที่สตีเฟนถูกขว้างด้วยก้อนหิน ซาโลก็เฝ้าดูและซาตานก็ชื่นชมยินดี ซาตานคงคิดว่าเขาชนะแล้วเมื่อมันกำจัดสตีเฟน โดยไม่รู้ว่าตัวแทนที่เขาใช้ดูแลภารกิจนี้จะกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ในกองทัพของพระเจ้าในภายหลัง พระเจ้ามีภาพรวมที่ใหญ่กว่า พระองค์ทรงวางแผนที่จะใช้ซาอูลเพื่อทำลายอาณาจักรแห่งนรก และพระองค์ทรงทำสำเร็จ พระเจ้าจอมโยธาทรงชนะสงครามทุกครั้ง ไม่ว่าสิ่งต่างๆ จะเลวร้ายเพียงใด เมื่อพระองค์เสด็จลงมาบนฉากนั้น ทุกสิ่งจะเข้าข้างลูกๆที่รักของพระองค์ ไม่น่าแปลกใจที่เปาโลกล่าวว่า และเรารู้ดีว่าทุกสิ่งร่วมกันก่อให้เกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระเจ้าและผู้ที่ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรม บทที่ 8 ข้อที่ 28 28 เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ท่านที่รัก พระเจ้าจอมโยธาไม่เพียงแต่ทรงเป็นบุรุษผู้ทรงพลังในสนามรบเท่านั้น พระองค์ยังเป็นพระเจ้าผู้ทรงปรีชาญาณแต่ผู้เดียวด้วย 1 ทิโมธี บทที่ 1 ข้อที่ 17 17 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ ผู้เป็นองค์อมตะ และไม่ทรงปรากฏแก่ตา ผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียว ขอพระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระองค์สามารถจัดการสิ่งต่างๆ ให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ของพระองค์ได้ แม้กระทั่งสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด วางใจพระองค์ที่จะใช้สถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ใดๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านเพื่อประโยชน์ของท่าน และเพื่อความรุ่งเรืองของพระองค์ ประเด็นสำคัญ พระเจ้าจอมโยธาไม่เคยแพ้สงคราม พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเพื่อให้เหมาะกับจุดประสงค์ของพระองค์